เนาะตามสะดวกเลยพี่เอาไม่ซีเรียสเลยสบาย
สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้โค้ช Tipzaa มาแล้วจ้ะนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากราฟจะไปทางไหนเอ่ยอืมเมื่อคืนนี้ได้กำไรกันเยอะอยู่ใช่ไหม เบิกกันด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้แล้วไม่เบิกนะคะอ่ะเมื่อคืนนี้พี่ พี่ช้างใช่ไหมคะอ่าพี่ช้างน่าจะได้เยอะอยู่ใช่ไหมคะก็ตามกราฟก็ไปตามทิศทางที่โค้ชบอกใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้กราฟจะไปยังไงบ้างนะโอเคสำหรับ เอ็ม หนึ่ง นะคะ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยโค้ชมองว่ากราฟมาตั้งลำนะคะ มาตั้งลำ pattern ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ เก้าสิบ หรือว่าอ่า แปดเก้าแปดเจ็ด เนาะแล้วก็ลงมาจริงๆด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะกราฟมาตั้งลำที่นี่เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะถ้าเกิดว่าลงมาแล้วไม่ผ่าน แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ตรงนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะบินขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกเนาะ เบรกราคา สองพันห้าร้อยห้า ถึง ห้าร้อยเจ็ด อย่างที่โค้ชบอกนะคะ กราฟก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ นะคะ สูงสุดที่ สามสิบสอง เหมือนเดิมเลยนะคะทำไมโค้ชถึงได้อ่า follow เฉพาะ buy คะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะ กราฟได้มีการ break out นะคะ break out descending triangle ออกมาแล้วเนาะ อันดับแรกแต่ว่านะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งเส้นตรงอ่ะ กราฟจะลงไปถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ อย่าลืมเนาะ แต่การที่เขาจะไปเส้นตรงได้เขาต้องทำการ retest จุดเบรกก่อนนะคะ อืม การ retest จุดเบรกของเขาคือราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบ อะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟมาแน่นอนว่ากราฟมันต้องดีดสวิงเพื่อที่จะบอกเราว่าฉันจะทำ new high แล้วนะ ถ้าฉันลงมา test ที่ตรงราคาที่โค้ชบอกเนี่ย เขาก็จะกลับขึ้นไปเพื่อที่จะไปต่อนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟลงมา break out นะ ลงมา break out ในราคาที่ลึกกว่าเดิมอะค่ะนะคะ คือง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเบรก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนั้นคือโค้ชเปลี่ยนทิศทางนะคะ ยังไงก็ต้อง follow sell เพราะว่ากราฟจะลงไปที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสี่ร้อย นะคะ อืม อันเนี้ยเราต้องต้องวางแผนนะคะ ถึงได้บอกว่าเก็บสั้นเนาะนะคะ เก็บสั้นแบบพี่เอื้องหรือไม่ก็แบบที่โค้ชเก็บอะค่ะนะคะ เก็บสั้นปั๊บปั๊บพอมาถึงจุดที่เราจะเข้านะคะ ก็ซอยไปเลยค่ะ ซอยยิ่งกว่าขาซอยอีกนะคะ <laughs> แล้วเราก็เก็บกำไรเลยค่ะ สามร้อยห้าร้อยจุดเก็บกำไรเลยนะคะ อ่ะถ้าเรามาดูในโทนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใน time frame ใหญ่ ๆ เนาะถ้าลงไปดูที่ time frame ใหญ่ ๆ นะคะ ตอนนี้สำหรับ เอช สี่ นะคะ กราฟทำกราฟทำทำเอ่อ Elliott Wave อ่า ได้หนึ่งแล้วเห็นไหมคะ ได้หนึ่งแล้ว ได้สองได้สามได้สี่นะคะ กราฟกำลังจะไปทำห้าค่ะนะคะอ่า impulse นะคะในความเป็น impulse เนี่ยห้านะคะห้าจะต้องอยู่แถวแถวเอ่อสองร้อยร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดถึงสองร้อยระหว่างสามกับสี่ฟิโบนัชชีนะคะ ซึ่งราคาร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดถึงสองร้อยเนี่ย มันจะอยู่ที่พันสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองพันหกร้อยสิบหกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าของ Impulse อะค่ะห้าของ Impulse ก็จะต้องไปโซนนั้นนะ เพราะฉะนั้นกราฟมีโอกาสที่จะขึ้น ตอนนี้กราฟกำลัง retest ที่จะ ย่อเพื่อที่จะไปต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งการย่อเพื่อที่จะไปต่อราคาที่โค้ชให้ จุดที่เขาควรจะมาถึงแบบต่ำสุดๆเลยนะคะ ก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นจะเด้งกลับขึ้นไปเพื่อที่จะไปทำห้าพอถึงห้าแล้วแน่นอนค่ะว่า จะต้องมี เอ บี ซี เนาะซึ่ง เอ บี ซี แน่นอนว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างจะลงลึกนะคะ เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมามาว่ากันอีกทีเนาะอ่ะสำหรับโค้ชนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ากราฟลงมาแล้วไม่ผ่าน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ follow buy นะคะ แล้วที่มั่นอกมั่นใจไปกว่ากว่าจุด จุด test ตรงนี้นะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นไปบนนั้นแล้วอะค่ะ ก็คือต้อง follow buy ไปเลย เพราะว่ากราฟมีโอกาสขึ้นไปที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ โอเคเนาะนะ ถ้าเกิดว่าท่าน ที่สะดวกช่วงกลางวันนะคะ แล้วก็ follow buy ไปนะคะ สามร้อยห้าร้อย จุดเก็บค่ะนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชก็ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ มาเทรดพร้อมกันสดทุกวันเลยนะคะ ก็คือหนึ่งทุ่มตรงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ